วันนี้จะมาแนะนำครีมอาบน้ำตัวใหม่นะคะ มันเป็นครีมอาบน้ำน้องใหม่แบบ คือใช้แล้ว bright มาก คือใช้แล้วขาวมาก คือใช้แล้วคือดีมาก คือคนที่ไม่ชอบแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าไม่ชอบทาครีมทาผิวอะเป็นคนที่แบบออกข้างนอกแล้วแบบไม่ค่อยชอบครีมทาครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ย อยากแนะนำครีมอาบน้ำตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำ miranpan Tone Up เป็นแบรนด์น้องใหม่ อยากจะบอกว่าของดีจริง ๆ ของดีมากๆ คือใช้แล้วมัน bright มากๆเลยนะ ใช้แล้ว bright มากเลยนะทุกคน แล้วมันแบบ แบบล้างออกแล้วแบบใสกิ๊กเลยอะ่ะ อยากจะให้ลองนะคะ อยากจะให้ลองแบบไปตามดูครีมอาบน้ำ miranpan Tone Up ใครที่ใช้แล้วแบบคอมเมนต์ให้ดูหน่อย ฝากหน่อยนะคะ
กว่าจะได้รักกันในวันนี้ กว่าจะได้มีการนอนจับมือกันครั้งแรก กว่าจะได้มาพบกับคนคนหนึ่งฉันว่าแปลก อย่าปล่อยให้เราต้องแยกกันไป ด้วยความไม่เข้าใจและอารมณ์